มาถึงข่าวของนักแสดงสาวทรายเจริญปุระนะคะที่เจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานจ่อเอาผิดคนที่มากล่าวหานะคะว่าเธอได้สั่งซื้อสารไซยาไนด์ค่ะ เอ่ยปากเลยว่าไม่ขำค่ะหลังทรายเจริญปุระถูกโยงเอี่ยวข่าวการสั่งซื้อไซยาไนด์ก่อนจะออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่เธอล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าไม่อยากให้เดาแล้วก็ไปเมาส์กันแบบสนุกปากเพราะนี่ถือว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงแล้วก็ไม่ตลกด้วยทั้งนี้ก็ได้แคปภาพเป็นหลักฐานคนที่กล่าวหามัวๆนะคะถ้าเคลียร์งานลงตัวเนี่ยก็อาจจะแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
เราก็รู้ตัวว่า มันไม่ใช่เราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมัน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 เกินกว่าไอ้ข่าวที่มันจะเมาส์เล่นกันทั่วไปก็คือแคปแคปแคปอันที่ค่อนข้างร้ายแรงอันที่ค่อนข้างจะ ไม่โอเคไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แย่ที่สุดก็คือมีคนบอกก็ก็ชื่อไซคะไซยาไนด์เราแบบ มันไม่สนุกเลยสำหรับใครก็ตามคุณอ่านข่าวแล้วคุณอาจจะมันน่ะแต่ว่าคุณลองนึกถึงว่าถ้ามันเป็นคนในครอบครัวคุณหรือว่าเป็นชื่อคุณที่อยู่ๆแบบมีส่วนแบบสั่งสารอันตรายหรืออะไรอย่างนี้มาไม่ตลกบางคนที่แบบจงใจมากๆจะให้มันแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรให้ได้ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ
อ่ะยืนยันชัดเจนนะคะว่าก็กำลังจะดำเนินคดีแล้วก็เจาะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเช่นกันนะคะ